เราจำได้แม่น วันนั้นเราไปเดินห้างคนเดียว กะว่าจะหาชุดใหม่ใส่ไปงานเลี้ยง เสื้อผ้ากองโตที่เราเลือกไว้ทำให้ต้องไปลองห้องที่ว่าง ห้องลองเสื้อหมายเลข 13 นั่นแหละที่ว่างพอดี เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เปิดประตูเข้าไป พลันความเย็นเยียบที่ไม่ใช่จากแอร์ก็จับขั้วหัวใจ ในกระจกเงาตรงหน้า นอกจากเงาของเราแล้ว เหมือนจะมีอีกเงาหนึ่ง วูบผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราหันขวับไปมองรอบๆ ห้องว่างเปล่า แต่ขนแขนเราลุกซู่ไปหมด เราพยายามจะไม่คิดมาก ปลดกระดุมเสื้อตัวเดิมออก แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังขึ้นข้างหู สวยไหม เราสะดุ้งสุดตัว หันไปมองที่ประตู มันปิดสนิท ทั้งๆ ที่เมื่อกี้เราแง้มไว้ แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ ประตูมันมีรอยขีดข่วนเป็นแนวยาว เหมือนรอยเล็บกรีดจากด้านใน เราตัวสั่นไปหมด รีบคว้าเสื้อที่ถอดไว้ สวมลวกๆ แล้วกระชากประตูออกไปแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเหยียบย่างใกล้ห้องลองเสื้อหมายเลข 13 อีกเลย และไม่ว่าจะไปห้างไหน ก็เลี่ยงห้องลองที่มีเลข 13 ตลอดไป ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง